แล้วกับชินชินชิน Adventure กับช่องกับรายการแกะของเล่นนะครับผม ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ สองที่ผมอาทิตย์ ในวันนี้ซึ่งก็คือเวลาที่ผมไอถ่ายไอ เอเรียสวอชฟิตอะ อันนี้คือบลาสเชสเออเหมือนเป็นอ๋อไอทุยรวยแบบแบบเหมือนยานอวกาศของหิมะ นี่มันชื่อว่ายูกิกาสกี้ยูกิกาสกี้ปะผมไม่รู้ผมขอโทษถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับผม ขอขอโทษอภัยด้วย เท่าไหร่ ไปออกมาอ่ะ โอเค หน้ากล่อง เครื่องมืออะไรอะไรต่างๆคุณคงไม่อยากแปลกใจใช่ไหมอันนี้ก็นะครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแบบนี้ อันนี้คุณเห็นแล้วนะครับผม มันไม่มีอะไรมากกับไอ้ตัวนี้ มันเป็นมนุษย์ตัวหนึ่ง ยูกิคาสกินี่นะนี่ ขอหน้าดีๆเว้ย แป๊บสักครู่ครับ มันมีแบบมันมีหัวหน้ามันมีหัวมันอยู่เนี่ย ข้างในมันจะใส่แว่นด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ ขอเก็บก่อน นะครับผมเดี๋ยวค่อยสวัสดีวันนี้สวัสดีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ